เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อ้าวทำไม
กะดิ กะดิกาวันนี้มาเที่ยวหนอน
หนอนอะไร
หนอนป๊าป๊า
ครับวันนี้เราจะมาดูหนอนด้วงนะฮะระยะ เป็นไข่นะครับ เป็นไข่ก็คือกำลังจะเป็นตัวนะครับอันนี้ก็คือ ตัวนี้ ก็คือ ออกมาแล้วนะตัว หลังจากผ่านไปประมาณสองเดือนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวเต็มวัยนะฮะลอกออกจากคราบแล้ว อันนี้ก็คือไข่นะครับ ไข่ของมันก็คืออยู่ในระยะที่ กำลังเป็นอ่าเป็นตัวนะครับ กำลังจะเป็นตัวพ่อแม่พันธุ์ อันนี้ก็คือระยะตัวหนอนนะฮะ ตัวหนอน อ่ะ เอาดีๆตัวหนอนตัวหนอนตัวนี้คือยังไม่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับคือยังไม่เข้าสู่สภาวะเป็นไข่นะฮะ อันนี้เป็นไข่ อันนี้เรามาดูอันนี้เรา แกะนะครับแกะสดๆเลยกำลังออกจากไข่นะครับ แกะดูก็อยู่ในไข่อยู่พ่อแม่พันธุ์ ซึ่งกำลังจะออกจากไข่ในเร็ววันแต่ละคราวนี้เรามาเจาะดูก่อน เจาะดูก่อนนะครับว่าพ่อแม่พันธุ์เป็นยังไง